ขออนุญาตเสนอ statement บางข้อนะครับ หลังจากที่ พรรคเป็นธรรมได้ร่วมเซ็น MOU ครั้งที่ผ่านมาแล้วนี้ ผมได้รับการประสานงานมาก จากเพื่อนข้าราชการเพื่อนเอกชนที่ เสนอข้อแนวคิดและก็เป็นห่วงใยในการทำงานของพรรค และก็ของรัฐบาลที่จะตั้งขึ้นนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นมิติใหม่ในการทำงานนะครับ ผมขอเรียนพี่น้องสื่อมวลชน ฝากไปยังเพื่อนข้าราชการที่ทำงานอยู่ในปัจจุบันว่า ท่านอย่าเกรงว่า ใหม่จะเข้ามาทำงานนั้น จะเข้าไปเปลี่ยนแปลงจะเกิดการเปลี่ยนแปลงกับตำแหน่งงานขึ้น หรือว่าจะทำให้ท่าน ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเพราะการเปลี่ยนผ่านจากรัฐบาลเก่ามาเป็นรัฐบาลใหม่ ผมขออนุญาตในที่นี้ที่จะน้อมนำคำสอนของ เสด็จในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ เราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขของมหาชน นัยยะที่สำคัญก็คือว่า ถ้าหากเพื่อนข้าราชการที่ทำงานนั้น ท่านทำงานเพื่อประโยชน์ของมหาชนแล้วของประชาชนแล้วท่านอย่ากลัวพรรคใหม่ที่จะเข้าไปครับ พรรคเราจะทำงานเพื่อประโยชน์ของประชาชนอย่างแท้จริงแต่ถ้าท่านใดทำแล้วอย่างที่อยู่ปัจจุบันนะครับเช่นกกต.ที่เห็นอยู่หรือว่าเพื่อน กกต.ที่ทำงานอยู่ในปัจจุบันนะครับพยายาม กักขังพยายามหน่วงเหนี่ยวไม่ให้การจัดตั้งรัฐบาลเป็นไปโดยความเรียบร้อยและรวดเร็วการเปลี่ยนถ่ายเป็นไปด้วยการล่าช้าอันนี้คือเรื่องที่ พรรคการเมืองทุกพรรคใน8ร่วม เราก็มีเวลาให้ท่านเหมือนกันนะครับในเวลาที่จำกัดนะครับ ส่วนประเด็นต่อมาเรื่องที่คำถาม ที่ได้ถามมาในครั้งที่แล้วผมได้ส่งทีมกฎหมายไปทำการบ้านนะครับเรื่องประเด็นของท่าน พิธาลิ้มเจริญรัตน์ในเรื่องของหุ้น iTV ที่ไปร้อง ต่อกกต.นะครับผมขอยืนยันว่า ทีมงานต้องไปทำได้ส่งไปดูในรายละเอียดแล้ว ขอ ฝากผู้ร้องทั้งหลายและผู้ที่เป็นห่วงใยนะครับว่าคุณพิธาไม่มีปัญหานะครับท่านมีคุณสมบัติครบแน่นอนและพรรคเป็นธรรมพร้อมที่จะส่งทีมงานทางด้านกฎหมายไปช่วยเหลือสนับสนุนให้คำร้องนี้และ ตีตกไปอย่างแน่นอนนะฮะขอยืนยันได้ว่าคุณพิธามีความชอบธรรมในการที่จะ ดำเนินการเรื่องนี้ต่อไปครับขอขอบคุณเท่านี้ครับ
โอเคครับขอบคุณดร.ปิติพงศ์นะครับอีกแป๊บเดียวก็จะ5 โมงเรารักษาเวลาได้เป๊ะเลย